ไปสลัดความเครียดจากโควิด สิบเก้า เข้าสวนผลไม้ ไปโหนสลิงกินกาแฟให้สะใจ ก่อนลงมากินกระท้อนในสวนให้หนำใจ สร้างภูมิสร้างกำลังใจไว้สู้กับมันให้ได้ จิบกาแฟบนยอดไม้ แล้วโหนสลิง ห้อยโหนในดงกระท้อน ก่อนลงมาช็อปกระท้อนที่เก็บแบบสดๆใหม่ๆจากสวนกลับที่บ้านที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่นี่ On the Tree Coffee เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในสวนกระท้อนบรรยากาศสบายๆ นั่งจิบกาแฟแล้วดูบรรยากาศรอบตัวแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มองเห็นบรรยากาศสวนผลไม้ที่กว้างใหญ่ ทิวเขารอบๆตัวกับแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดบนท้องฟ้าอุ่นๆ เชื่อว่าอย่างน้อยก็สร้างพลังสร้างกำลังใจที่หลายคนต้องต่อสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือใครอยากจะสร้างความตื่นเต้นให้กับตนเองแบบสะใจแบบหลุดโลก ก็ต้องโหนสลิงที่มีความสูง สิบห้า เมตร ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะกรีดร้องปลดปล่อยให้สะใจ ให้เทวดาตกใจ ด้วยระบบ safety ความปลอดภัยของฝรั่งเศสที่มีความปลอดภัยสูง นอกจากความเพลิดเพลินและความหวาดเสียว ที่นี่ยังมีเครื่องดื่มอร่อยๆ เช่นลูกหม่อน มัลเบอรี่ กาแฟดอยช้าง อาราบิก้า กระท้อนซอเบ้ ไอศครีมสูตรเฉพาะที่นี่มีที่เดียว ทำมาจากกระท้อนปุยฝ้าย ซึ่งผลิตจากสวนมาให้ชิม